ออกมาอุ้ยสวยงามเบิ้ลสองเบิ้ลสองสวยงามก็บ้าและโอ้โหโดนขโมยทำมาเบิลเป็นศูนย์งานหยาบเลยครับช็อตนี้ครับโอเคครับอ่าป้องกันเอาเอฟเฟกต์อันตรายออกแต่ป้องกันอัญเชิญเคลื่อนย้ายไม่ออกแบบนี้กูบอกเลยว่า จี จี แน่นอนกูไม่ป้องกันอัญเชิญเคลื่อนย้ายและเรียบร้อยครับผม เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับอืมก็แบบ ยืนแบบสง่าผ่าเผยอะเนาะแบบ ด้วยความแบบเออสายเปย์อะเนาะได้น้องออร่าไม่พอนะก็ต้องจัดน้องให้สุดนั่นเองนะครับผมกับน้องออร่า costume เต็มแบบนั่นเองนะครับนี่เลยนะพร้อมจี้ลิงเออก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว SAKDAWAVE ทุกคนนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะวันนี้อยู่กันในเกม LINE เกมเศรษฐีนั่นเองนะก็บอกเลยว่าน้องออร่านี่อื้อหือออร่าไม่ใช่ออร่าสิน้องออโรรานี่อื้อหือแสงวิบวับสมชื่อจริงๆนะกับ costume บวกอื้อหือแบบจัดเต็มจัดหนักอะเนาะสำหรับน้องออโรรานะกับ พันสองร้อยห้าสิบ อะครับผมที่ที่บินไปก็ปาดเหงื่ออยู่นิดนึงนะมาครับผมมาทำความรู้จักน้องออโรรากันดีกว่านะครับผมว่าน้องออโรราตัวนี้นะครับมี skill อะไรกันบ้างนั่นเองทำไมคนถึงนิยมเล่นกันมากนะครับผมเริ่มต้นกันเลยนะครับผมก็คือเมื่อตก landmark ของฉันครับผมหรือก่อสร้างโดยตรงโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก่อสร้าง landmark อัตโนมัติบนพื้นที่ที่เลือกจากนั้นอัญเชิญเคลื่อนย้ายวังน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมไอ้วังน้ำแข็งเนี่ยทำอะไรได้นะครับผมอ่ะผมพูดสั้นๆเลยนะครับผมสรุปแบบง่ายๆเลยนะไม่ต้องมาทัดยาวๆแบบนี้นะครับผมวังน้ำแข็งครับ mechanic อย่างแรกครับผมก็คือการเปลี่ยนนะครับผมเมืองนะครับเป็น landmark นะ mechanic ที่สองครับกรณีที่มี landmark ครับผมจะสร้างเป็นเหมือนแบบคฤหาสน์หรือปราสาทที่เป็นวังมานั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็นเหมือนเอฟเฟกต์ออร่าวังอะไรประมาณนั้นนะครับผมโดยเอฟเฟกต์ออร่าวังนะครับผมทำอะไรได้นะครับผมเมื่ออ่าใช้เอฟเฟกต์นี้นะครับผมภายในแถวนะแถวใดก็ได้นะครับผมที่เป็นเมืองของเราหรือ landmark ของเรานะและฝ่ายตรงข้ามยืนอยู่ในลายที่เราใช้ความสามารถของวังน้ำแข็งนี้นะครับผมจะทำการเคลื่อนย้ายอัญเชิญฝ่ายตรงข้ามมานั่นเองนะครับผมนะก็ถือว่าบอกเลยว่าโหดมากๆนะครับผมสำหรับการอัญเชิญเคลื่อนย้ายวังน้ำแข็งนอกจากนั้นครับ mechanic ต่อมาครับผมของวังน้ำแข็งก็จะเป็นในส่วนของเมื่อเราหรือฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเดินผ่านนะครับผมความสามารถวังน้ำแข็งหรือว่าเมืองวังน้ำแข็งนี้นะครับผมจะทำการดักจับนะครับผมอ่าจะทำการดักจับนั่นเองนะถือว่า อารมณ์ให้คล้ายๆป้าย stop นั่นเองนะครับผมทั้งเราและฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะหยุดอยู่นั่นเองนะครับผมและนอกจากนี้ครับ mechanic ต่อมาของวังน้ำแข็งครับเมื่อใช้ความสามารถวังน้ำแข็งนะครับผมในลายใดนะครับผมจะทำการลบพื้นที่นะครับผมเอฟเฟกต์นะหรือว่าลบสิ่งติดตั้งต่างๆออกนะครับผมในส่วนของวัง ลายที่เป็นอัญเชิญวังน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกวังน้ำแข็งครับจะจ่ายค่าผ่านทางคูณสี่ของค่าผ่านทางที่แพงที่สุดในบรรดา เมืองของฉันนั่นเองนะครับผมภายในลายนั้นเนาะแล้วก็ความสามารถนอกจากจ่ายค่าผ่านทางยังจ่ายค่าผ่านทางของวังน้ำแข็งอีกจ่าย landmark จ่ายวังน้ำแข็งเออเหมือนอารมณ์เหมือนขโมยเนี่ยครับผมมันจะมีเอฟเฟกต์ตัวนี้บอกเลยนะเพื่อนๆนี่ครับผมอ่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามนี่ครับผมตกพื้นที่วังน้ำแข็งจ่ายค่าผ่านทางสี่เท่าของค่าผ่านทางที่แพงที่สุดหากฝ่ายตรงข้ามจ่ายค่าผ่านทางหรือใช้การนางฟ้าวังน้ำแข็งจะถูกเอาออกไปนั่นเองนะครับผม อ่าวังน้ำแข็งเนี่ยสามารถสร้างได้สูงสุดสามตำแหน่งนั่นเองนะครับผมและนอกจากนั้นยังมีในส่วนของการผนึกเคลื่อนย้ายด้วยนะก็คือเอฟเฟกต์ล็อกขานั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าวังน้ำแข็งเนี่ย mechanic เยอะมากนั่นเองนะครับเยอะจริงๆนะอืมสำหรับตำนานออโรรานะครับนี่แค่ skill แรกนะทุกคนต่อมาครับผมโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการอัญเชิญเคลื่อนย้ายแล้วก็เมื่อตก landmark หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใช้ความสามารถ drop นั่นเองหรือความสามารถสร้าง landmark และเคลื่อนย้ายนั่นเองนะครับผมนอกจากนั้นครับผมยังมีในส่วนของความสามารถขโมย marble จากเอฟเฟกต์พื้นที่หิมะกรณีที่เราตกพื้นที่หรือฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่นั่นเองนะครับผมหิมะนะครับผมจะทำการขโมย marble นะครับสองเท่า ภายในแถวนั้นนั่นเองเนาะก็คืออยู่ลายไหนนะฝ่ายตรงข้ามตกลายไหนเนี่ยก็จะโดนขโมย marble หรือถ้าเราตกในลายที่มีพื้นที่น้ำแข็งและฝ่ายตรงไอ้พื้นที่หิมะแล้วฝ่ายตรงข้ามยืนอยู่ก็จะทำการขโมย marble เช่นกันนอกจากนั้นครับกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามตกนะฝ่ายตรงข้ามจะติด debuff ไม่สามารถสร้างเมืองได้นั่นเองนะโอ้โหนอกจากสร้างเมืองไม่ได้ยังขโมย marble แถมยังโดนอัญเชิญน้ำแข็งอีกตัวอะไรมันจะโกงขนาดนี้นะครับผมแล้วก็โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับยกเลิก skill การเรียกอะไรเป็นพวกบัตรเชิญพวกนี้นั่นเองครับผมเวลาที่ถูกปลุกอะไรพวกนี้นะเพยเพยหรือว่าความสามารถไอตัวรถบัสนั่นเองนะครับที่จะว้าไปอ่าด้านหน้าหกช่องนะแล้วก็โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่เกิดกับฉันนะมีทั้ง skill ป้องกัน skill โจมตีภายในตัวนะแต่ข้อเสียหลักๆของน้องคือไม่มีในส่วนของความสามารถการขโมย marble จึงตกมาเป็นหน้าที่ของจี้ลิงนะครับผมที่ทุกครั้งที่ทอยลูกเต๋าครับจะชาร์จโล่ super shield สูงสุดสองชั้นแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark ของฉัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กักขังฟองสบู่แล้วก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องอ่าป้องกันขโมย marble นั่นเองนะครับผมส่วน costume ทำอะไรนะครับผม costume ครับจะเคลื่อนย้ายนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่ม turn ครับผมเคลื่อนย้ายไทม์น้ำแข็งไปยังแปดช่องหน้าหลังก็คือเราสามารถเลือกสไลด์หนอนนะครับแปดช่องหน้าหลังไปยังพื้นที่ใดก็ได้ที่เราเลือกในภายในแปดช่องด้านหน้าและด้านหลังนั่นเองนะครับผมพูดถึงความสามารถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูเกมจริงๆกันดีกว่านะครับผมว่าเจ้าตัวน้องออโรราเนี่ยจะโหดมากน้อยแค่ไหนครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดแชร์กดแชร์เลยนะครับผมไปรับชมกันเลยดีกว่าครับผมอ่าผมเกมแรกเราเจอกับน้อง เนท่านั่นเองน่าจะเป็นแอคเนท่าจากอีเวนต์นี้นั่นเองนะครับผมในส่วนของจี้นะผมแนะนำให้ใช้จี้เซตตามนี้เลยครับแค่เปลี่ยนในส่วนของแปลนนะครับผมแปลนปลาหมึกเนี่ย
เย้
สามารถเปลี่ยนอ่าผมแนะนำให้เป็นแปลนที่มีความสามารถไอ้บัตรเชิญภายในตัวนะครับผมที่มีแป้นและก็มีความสามารถบัตรเชิญภายในตัวนะอันนี้นะครับผมเป็นสไลด์ธารน้ำแข็งนั่นเองเราจะสไลด์ไปตรงนี้นะครับผมอ่ามันมีในส่วนของ
ได้เล่นเป็นคนแรกเก่าเลย
land ผุดใช่ไหมเราสร้างไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเราได้ drop ใช่ไหมเราได้ drop นะเอ่อความสามารถมีทอยหน้าหลังใช่ไหมเราตกมาตรงนี้ก่อนปึ๊บหนึ่ง step ครับเราสร้างในส่วนของป้าย stop ไว้ตรงนี้แล้วก็สร้างนะครับผมธารน้ำแข็งไว้จากนั้นทอยสิบสองไปก่อนครับสวยงามพระรามสองครับแล้วเดี๋ยวเราใช้ความสามารถของเอฟเฟกต์พื้นที่ใน map นี้นะครับผมพื้นที่พิเศษนะเราสร้าง landmark ในลายสามนั่นเองแบบซุ่มแล้วเราก็อุ๊ยได้ไหมอุ๊ยอันนี้สวยเลยอันนี้สวยเลยไปตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บแล้วเราติดตั้งนะครับผมในส่วนของป้าย stop ไว้ตรงนี้ดีกว่านะแล้วก็ใช้ธารน้ำแข็งอีกหนึ่งรอบครับผมเราไม่ warp นะครับผมเพราะถ้าเรา warp เนี่ยเราโดนในประเทศแน่นอนเราขอเบิ้ลสองไปแล้วสวยงามพระรามสองมากจังหวะนี้ผมขอไม่ทำการ warp เพราะถ้า warp โดนแน่นอนแล้วเราตกมายังเมืองตรงนี้ดีกว่านะครับผมและเราหวังในส่วนของแป้นปลาหมึกออกให้หน่อยสวยงามพระรามสองและเราสร้างไปเลยอ่าขออนุญาตติดตั้งธารน้ำแข็งไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับพี่ชายเราไม่ warp นะครับผมไม่อะไรทั้งนั้นนะสาม เจ็ดได้หมดขออนุญาตสามได้ไหมสามโอ้โหสามออกห้าชิบหายมากเราโดนขังคุกดีกว่านะครับผมซีโรล่าไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไว้หวังพึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะครับผมดีกว่าตกเมืองเขาเนาะ หก เอ็ม เนี่ยมาครับเบิ้ลสิบมาโอเคพื้นที่ไม่มีผลความจริงเราสามารถสร้างนะครับผมในส่วนของพื้นที่น้ำแข็งไปตรงลายนี้ได้นะครับเมืองพวกนี้ได้เนาะเพราะฝ่ายตรงข้ามเนี่ยยังไงมันก็ต้องทอยด้านหน้าอยู่แล้วใช่ไหมด้านหลังอะมันทอยไม่ได้แล้วเรามันติดมันติดอันนี้เนี่ยโอ้โหเราโดนอัญเชิญเคลื่อนย้ายนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาครับเรามีป้องกันจากโล่นะครับผมแล้วก็ทำการลบพื้นที่ไม่เป็นไรบัตรเชิญก็ไม่เป็นไรครับติดหมวกนะเป็นไงโดนเอฟเฟกต์พื้นที่หิมะอุ้ยแต่ว่าแพ้จากโอลิมปิกอยู่นะพื้นที่หิมะนะมาครับผมน้องแกะแอคเนท่าอันนี้เซตจี้นี้อ๋อเขาไม่มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายใช่ไหมรู้สึกว่าเอ้ยมันมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายในตัวไหมน้องน้องน้องแอคเนท่ารู้สึกว่าจะมีไม่มีใช่ไหมเออผมจำไม่ใช่ได้เหมือนกันนะน้องแอคเนท่ารู้สึกว่าจะไม่มีแต่ว่าโดนพิธีมอบรางวัลมาแล้วเราโดนขังคุกแบบนี้สิบเอ็ดมาจากน้องแอคเนท่า warp แน่นอนช็อตนี้เป็นผมผม warp นั่นแหละครับผมและเราเสียวติดเมล็ดพันธุ์ต้องสาบมากๆเลยนะถ้าเราติดเม็ดพันธุ์ต้องสาบนี่คือเกมแน่นอนนี่คือข้อเสียของการเล่นคนแรกใน map นี้นั่นเองนะครับผมเงินไม่พอนะครับทำอะไรไม่ได้แบบนี้เราต้องโอ้โหแล้วเราโดนเชิญแกะแต่เขายังเล่นไม่เป็นนะอันนี้เขายังเล่นไม่เป็นนะออกมาอุ้ยสวยงามเบิ้ลสองเบิ้ลสองสวยงามก็บ้าแล้วโอ้โหโดนขโมยทำมาเบิ้ลเป็นศูนย์งานหยาบเลยครับช็อตนี้ครับโอเคครับอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องโดนตัดการนางฟ้าครับมาครับเราจะแก้แค้นคืนนะเราจะใช้ความสามารถอ่าความจริงเราสามารถใช้เชิญได้นะครับเชิญแม่มดแต่เราไม่ใช้ไงเราใช้ความสามารถวางน้ำแข็งให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมขออนุญาตทอยโอ้โหทั้งหน้าทั้งหลังนี่เขาโดนดักวางน้ำแข็งหมดเลยนะแล้วเขาโดนขโมยมาเพื่อจากความสามารถพื้นที่หิมะนะแต่ว่าไม่รู้ขังคุกจะออกไหมนะครับผมและเราจะใช้ความสามารถธารน้ำแข็งอีกหนึ่งรอบโอ้โหเรียบร้อยนะครับผมแบบนี้โดนธารน้ำแข็งไปอีกหนึ่งช็อตนะครับโดนแมตช์เชิญแบบนี้ไปครับมามานี่โดนทั้งในส่วนของพื้นที่หิมะและโดนในส่วนของพื้นที่ธารน้ำแข็งอีกตกพื้นที่ปราสาทธารน้ำแข็งจ่ายค่าเหมือนทางคูณสี่แน่นอนครับผมช็อตนี้ครับ เรียบร้อยครับผมโอ้โหและเป็นชัยชนะของน้องออโรรานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูสองเกมถัดไปกันเลยดีกว่านะครับผมมาครับผมอุ้ยเกมนี้เราเจอกับตัวอะไรเอ่ยอ่าเจอกับนารินั่นเองนะครับผมนาริอ่ะผมขอเปิดหลังได้ไหมนาริเปิดก่อนแล้วผมผมเสียวๆไงไม่รู้อ่ะถึงจะไม่มีขโมยมาเบิลนะแต่ว่าผมก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับผมเปิดออกมาเป็นเปิดออกมาเป็น โอ้โหได้เล่นเป็นคนแรกเรียบร้อยเป็นไงล่ะได้เล่นเป็นคนแรกแบบนี้สไลด์ออกไหมมันมีอ่าเราผมรู้แล้วผมรู้แล้ววิธีการชนะ รู้แล้ววิธีการชนะนาริทำยังไงดี สร้างทานน้ำแข็งก่อนครับ อ่าเบิ้ลสองไปเขามีการวิกไหม อ่าสวยงามครับผมไม่มีการวิกครับผมแบบนี้เบิ้ลสองมาครับสร้างมาโอ้โหแม่งไม่ออกว่ะเบิ้ลสองอีกหนึ่งรอบครับแล้วเราหวังว่าเจ้าตัว ในส่วนของเสกพื้นที่นะครับลายสี่ไปเลยปุ๊บเสกพื้นที่มันจะออกในพื้นที่ที่ว่างนะ ออกในพื้นที่ที่ว่างสวยงามพระรามสองครับแบบนี้เรามีโอกาสที่จะ ติด drop นะครับเราสร้างไว้ตรงนี้ก่อนแล้วติดทานน้ำแข็งไว้ตรงนี้ครับ สวยงามครับเราได้โดดครับเรามาตรงนี้อ่าเป็นไง วิกได้นะตัวนี้มันวิกได้นะครับผมน้องนาริโดนเหลี่ยมพี่ไปแล้วโดนเหลี่ยมพี่ไปแล้วติดท็อปไว้ตรงนี้ติดปราสาทน้ำแข็งไว้ตรงนี้แล้วก็ไม่วาร์ปนะครับผมอ้าวชิบหาย จบเลย แผนที่กูวางไว้กูจบเลย ลืมไปว่าเราวาร์ปแล้ว มาเบิ้ลสิบนาริ
พื้นที่พิเศษ
นกฮูกโบยบิน นกฮูกโบยบินมา นาริจะนกฮูกอ่านาริเลือกที่จะ เสกพื้นที่ให้เราโดนไหมอ่าไม่ว่ะไม่ว่ะ ไม่ครับผมนาริเลือกจัดเมืองโอเคโล่เราหมด โล่เราหมดแน่นอนแบบนี้เวรกรรมกระมังถังแตกเลยครับงานหยาบแล้วแบบนี้แผนที่วางไว้ไม่ใช่แบบนี้ครับแต่โดนล็อกขามาแล้วนะ อ่ะ เรารู้งี้น่าจะประสาทน้ำแข็งไว้ด้านหน้าเอาเรียบร้อยโดนอัญเชิญเคลื่อนย้าย โอ้ยดีนะมันมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอยู่ไม่งั้นโดนกุหลาบโอ้โหและโดนเรียกแบบนี้พันเจ็ด ชี้หายแล้วชี้หายแล้ว โอ้โหนาลี
สิบสอง
นาลีเปิดผมบอกแล้วนาลีเปิดเป็นคนที่สอง
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ทีหลังละกัน
นาลีเปิดเป็นคนที่สอง เมื่อกี้เราคำนวณพลาดไปด้วยแหละโอ้โห นกอีกาโบยบินโบยบินมาแล้ว ปึ๊บนกฮูกโบยบินปึ๊บบินไหมบินแล้วช็อตนี้บินแล้ว วาร์ปหน่อยไหมวาร์ปแล้วเสกไหมโอเคกูรอด กูอยากรอดโดนเรียกเนี่ยโดนกันเรียกนะครับผม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนกโบยบินป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายป้องกันอัญเชิญเคลื่อนย้ายอู้ยยังรอดครับผมมาวัดกันเลยใครป้องกันหนักกว่า สิบสองไม่ได้นะสิบสองไม่ได้นะเก้าอ่า โดนหิมะไปโดนหิมะแต่โล่เขาหมดเขาโล่หมดแน่นอนสองช็อต อ่าป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายออกแต่ป้องกันอัญเชิญเคลื่อนย้ายไม่ออกแบบนี้กูบอกเลยว่า จี จี แน่นอนกูไม่ป้องกันอัญเชิญเคลื่อนย้ายและเรียบร้อยครับผมโอ้โห เดี๋ยวเราไปดูส่วนเกมถัดไปกันเลยดีกว่านะครับผม
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
มาครับผมตานี้เราเจอกับอ่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ต้นฉบับ original เลยนะ อันนี้ไอตัวต้นต้นฉบับ original เซิร์ฟโอ้โห
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
แล้วกูเล่นอุ้ยเล่นเป็นคนที่สองตอนแรกตกใจนึกว่าเล่นเป็นคนแรก เราตัวเจอ original ของเรานะในส่วนของพื้นที่หิมะนะ แต่เองเป็นตัวต้นกำเนิดไง เองจะสู้ตัวที่แบบเด็กใหม่อะไรแบบนั้นได้ยังไงอะถูกไหมคุณ
สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ
ผมบอกเลยว่าตานี้ยังไงเราก็ชนะสูงมากๆเลยนะ ถ้าไม่ติดคำนวณพลาดเหมือนเมื่อกี้ เมื่อกี้เราคำนวณพลาดนะ เมื่อกี้เราคำนวณพลาดคุณมา
สร้างแลนด์มาร์ค
อันนี้ปล่อยให้คุณเล่นไปเลยนะจะทอยอะไรก็เรื่องของนะครับคุณ อ่าเรียบร้อยแล้วแบบนี้เสร็จแล้วเสร็จโจรเสร็จโจรเสร็จโจรแน่นอนครับ ยังไงดีครับ warp นะครับผม คุณทำการ warp มาตรงนี้ ยังไงต่อ คุณอ่ะคุณเสกพื้นที่ คุณเสกคุณเสกพื้นที่คุณเซนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวโดนหิ้วอย่าอย่าเราจะเล่นมุกแบบนี้ไม่ได้นะ
ทีมมอบรางวัล
อ่าครับไอ้เฮ้ยคุณเล่นไปก่อนนะช็อตนี้นี่ได้สไลด์อาเรียบร้อยบอกเลยว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
มันจบแล้วครับนาย มันจบแล้วครับนาย ผมบอกเลยว่ามันจบแล้วครับนาย
Double สิบสอง
สิบสอง โอ้ย
ตกพื้นที่พิเศษ
มาครับเราใช้ความสามารถเคลื่อนย้ายแม่มดก่อนสามลายสามแบบนี้สวยงามพระรามสอง
สร้างแลนด์มาร์ค
โดน โดนคาง นี่ถ้ามันมีในส่วนของกุหลาบมาด้วยเนี่ย
เจ๋งอ่ะ
ผมว่าสวยมากเลยนะ
ฉันแล้ว
ผมว่าสวยมากๆเลยนะ ถ้ามีเอฟเฟกต์ติดกุหลาบมาด้วยเนี่ย คือแบบ
Double สิบสอง
โอ้โห โคตรฟินนะครับทุกคนมาปึ๊บ อืม ติด stop ไว้ตรงนี้ซะหน่อย ติดทาน้ำแข็งลบพื้นที่ของมึงออกไปซะหน่อยนะคุณ อ่า อะไรเนี่ย อ๋อ ได้ในส่วนของแฟนปลาหมึกใช่ไหม แฟนปลาหมึกออกนะครับทานน้ำแข็งไปอีกหนึ่งรอบและโดนเสกมาแบบนี้ครับ บอกเลยว่า จี จี แน่นอนครับสำหรับคุณโดนพื้นที่หิมะไปหนึ่ง step ครับผม โอ้โห ห้ามก่อสร้างไม่พอนะครับ โดนขโมย marble จากหิมะ และโดนในส่วนของธารน้ำแข็งอีกหนึ่งรอบครับผม เรียบร้อยครับ เป็นชัยชนะของน้องออโรรานั่นเองครับผม เดี๋ยวเราไปฟังสรุปท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับน้องออโรรานะ บอกเลยว่าค่าผ่านทางนี่ฟินเรียกกระจัดกระจาย ถ้าป้องกันใครออกกว่ากันใน meta นี้ผมบอกเลยว่าชนะค่อนข้างสูงนะ ถ้าน้องป้องกันออกบทนะครับผมบอกเลยว่าสวนกลับนี่มีหน้าเจ็บนะครับ มีทั้งขโมย marble มีทั้งการอ่ามีทั้งคันเชิญเคลื่อนย้าย แล้วก็มีในส่วนของ drop ด้วย ผมมองว่า skill น้องค่อนข้างดีนะ มัน combo มากๆภายในตัวนั่นเองนะครับผม ใครที่ปิดมาแล้วเนี่ยก็ยินดีด้วยนะครับผมโหดมากๆเลยนะสำหรับน้องออโรรานั่นเองนะ ไม่ต้องเสียใจนะครับผมใครจะทำสุดแบบผมนี่เลย ผมทำสุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับผมโซเอานะก็ฝากช่องนี้ด้วยนะครับผมสำหรับช่อง SakDawave นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ